คลิปนี้มีคำหยาบน้องๆหนูๆไม่ควรลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ดูคลิปกันให้สนุกนะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องประดับระดับสีทองของน้องเอ็ดการ์กันนะ ซึ่งมันได้ปรับเอฟเฟกต์มาใหม่นะ ก็สวยมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันในเกมกันเลย และนี่ก็จะเป็นเครื่องประดับเอ็ดการ์นะที่ปรับใหม่เนาะ เอฟเฟกต์ก็จะตามนี้เลยนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันว่า เครื่องประดับทองที่ปรับใหม่กับเอ็กก้าเนี่ย และเพื่อนๆของเรานั้นจะรอดกันไหมนะ มาดูกันว่ารอบนี้เราจะแพ้หรือว่าเสมอหรือว่าจะชนะนะ คือส่วนตัวก็เล่นเอ็ดการ์ไม่ค่อยเป็นเนาะ ซึ่งส่วนตัวฉันคิดว่าเครื่องประดับอันนี้เนี่ยมันเหมาะกับ skin นาซิสซัสมากเลยนะ ใครที่มี skin นาซิสซัสก็สามารถบอกฉันได้นะ ฉันอยากได้มากเลยตอนที่มันมา แต่ฉันก็แบบ สุ่มไม่ได้นะ ก็ตามนั่นแหละ ก็จะเป็นยังไงไปดูในเกมกันเลยทุกคน มาเราเกิดแล้วนะ รอบนี้เนี่ยเราก็เจอเป็นด่านนครที่ไม่หลับไหลนั่นเองนะ ซึ่งเราเจอผีโจเซฟว่ะเดี๋ยวเราหลบกันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันที่สุสานเนี่ยแหละ เอ๋อุ้ยนางนี่มี skin เอ้ยไม่ใช่ skin สิ มีเครื่องประดับจักรวาลด้วยนะ คันช่องส่องดาราป้า ถ้าเป็นเครื่องประดับของโจเซฟเนาะถ้าฉันจะไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาปั่นกันก่อนเลยนะ จังหวะนี้ก็น่าจะปั่นยาวๆเนาะ ก็ขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปนะทุกคน เหมือนผีจะตีคนเฝ้าสุสานนะเธอ แล้วคนเฝ้าสุสานอยู่แถวนี้ด้วย เดี๋ยวเราว่าเราวิ่งออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวผีน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่นะ รูปภาพถ่ายหมดแล้ว เอ้า ผีเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะเธอ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปปั่นไฟให้มันเสร็จเลยนะ โอเค เราปั่นไฟเสร็จแล้วนะ เครื่องนึง ตานี้เราเจอเป็นโจเซฟนะเธอ เกมเขาอาจจะมีตึงๆนิดนึงเนาะ เพราะว่านางนี่มันถ่ายรูปอะ แล้วมันทำให้เครื่องปั่นเราช้าเนาะ โอ้ยนาย my god มีเพื่อนโดนนั่งแล้วนะ แต่เราคิดว่าน่าจะไม่ใช่หน้าที่ช่วย น่าจะเป็นไม่ใช่ เขาเรียกว่ายังไง หน้าที่ช่วย ไม่น่าจะเป็นหน้าที่ของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้คนอื่นไปช่วยแทนเรานะ ส่วนเราเดี๋ยวเราปั่นไฟเอง เหมือนมีเพื่อนล้มอยู่ด้านหน้าเรานะเดี๋ยวเราไปฮิวเพื่อนกันก่อนดีกว่าเนาะเผื่อผีเจอเพื่อนอะไรเงี้ยตอนนี้เหลือนักจิตวิทยานะบอกว่านางจะไปช่วยนางเก๋นะตอนนี้เรามาฮิวคนเฝ้าสุสานสักครู่หนึ่งนะ เหมือนนางจะจูผีอยู่ป่ะนางจะช่วยได้ไหมอ่ะฉันเกรงว่ามันจะไม่ทันเฟสโอเค เดี๋ยวเราฮิวคนเฝ้าสุสานให้เสร็จเลยนะแล้วก็เราจะไปปั่นไฟกันต่อเนาะเพราะว่าหน้าที่ปั่นไฟสำหรับจากการเจอโจเซฟเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะเธอคือแบบไม่ปั่นก็ไม่ได้ออกอ่ะยิ่งโจเซฟมันทำให้เครื่องเราปั่นช้าด้วยนะ เพื่อนลงไปเลย OMG ฉันนี่แบบไม่เป็นไร มีเพื่อนอาริกาโตะมานะแล้วก็แบบ โดอิตาชิมาชิตะไปนะอิตาชิมาชิเตะสิอ่านผิด <laughs> มาเดี๋ยวเรามา ปั่นไฟกันที่เดิมเลยเนาะเหมือนจะมีเพื่อนมานะหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเราปั่นต่อเลยนะเธอ เพื่อความรวดเร็ว โจเซฟนางเปิดโลกภาพถ่ายรัวๆเลยอ่ะแกไม่มีวันหมดเลยเหรอเนี่ยมี cooldown ไหมก่อนโลกภาพถ่ายนางอ่ะ โอ้โหเปิดรัวๆมากเลยอ่ะมันทำให้เครื่องของเซอร์มันปั่นค่อนข้างที่จะช้ามากเลยนะถ้าไม่สามัคคีจริงอ่ะตอนนี้ไม่อาจชนะได้เลยนะเอาตรง มีนางนักจิตวิทยามาขอความช่วยเหลือนะแต่แกตั้งใจปั่นตั้งใจถอดรหัสกันก่อนมาใกล้เสร็จแล้วแกเดี๋ยวลบภาพถ่ายหมดก่อนนะไม่เอา <laughs> มารีบปั่นกันเลยทุกคน เอาเครื่องก่อนนะโอเคมาฮิวกันเลยนะ ตอนนี้ถ้าเราฮิวนางนักจิตวิทยานางจะติดเซี่ยวเนาะถ้าโลกภาพถ่ายหมดนางก็จะ ไม่ติดเซี่ยวละนางก็จะแบบเจ็บ 50% นะถ้าฉันจำไม่ผิดเนาะเหมือนมีคนล้มอยู่ฝั่งนู้นนะน่าจะไกลตาจากผีอยู่ โอเค ตอนนี้ก็ โลกภาพถ่ายหมดแล้วเห็นไหมนางเจ็บแล้วแกนางฮิวกันก่อน ฮิวก่อนโอเค โอเคเลิศนั้นรอบเนี้ยถือว่ายังเลิศอยู่ไอ้ผีมาแกวิ่งไปก่อนเดี๋ยวฉันมองหน้าผีแป๊บนึงฉันจะวาดรูป โอเคเราวาดรูปได้แล้วนะ ซึ่งรูปของเอ็ดการ์ก็เหลือ2รูปเนาะปกติฉันจำไม่ผิดตอนประมาณแรกๆมันมี3รูปเลยนะแต่ถ้ามี3รูปฉันก็ว่ามันก็น่าจะโกงเกินไปแหละ โอเคตอนนี้เหมือนผีเขาจะจู้อยู่กันตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะปั่นตรงไหนเดียปั่นตรงนี้จะหน้าด้านไปปะเราว่าปั่นตรงนี้เลยละกันเลิศ เหมือนเขาจะไปไล่กันไกลๆนะโอเค จังหวะนี้เราก็ปั่นกันชิวๆเลยนะ เพื่อนก็จูกันอลังการมากเลยนะรอบนี้เหลือแค่2เครื่องเท่านั้นเธอกับไม่มีใครตายเลยนะ คือแบบผีมันเปลี่ยนตัวแบบเอาเยอะมากเลยอ้าวนางจุดเครื่องแล้วนะเธอเอ้ยนางจุดเครื่องได้ล่ะนางเสกรูปภาพถ่ายอีกแล้วแกอ้าวอุ้ยนางนี่จ้าจ้าจังงังฉันหล่อขอโทษจ้าเธอจ้าจังงังช้าไปฉันออกเครื่องทัน เดี๋ยวเราว่าเราย้ายที่ปั่นมาตรงนี้ดีกว่านะเราเจ็บเสี้ยวอีกแล้วทุกคนอ้าว มีนางเก๋มานะเก๋ฮิวก่อนโอเคเราฮิวนางเก๋กันก่อนนะ เหมือนว่าถ้าเราฮิวนางเก๋มันจะเจ็บเซี่ยวป่ะถ้าโลกภาพถ่ายหมดอะถ้าฉันจะไม่ผิดนะ นางจะให้ฮิวอยู่ไหมอะไม่แน่ผีไล่ใครอยู่อะไล่นางนักจิตวิทยาใช่ไหมอ้าวไม่ฮิวต่อเหรอ โอเคไม่ฮิวไม่เป็นไรนะเรามาตั้งใจถอดรหัสกันเถอะเพราะว่าเธอเราฮิวนางไปนางก็ติดเซี่ยวอยู่ดีแบบโดนตีทีเดียวก็ล้มเหมือนกันนะก็ไม่ต่างจากเจ็บ 50% เนาะเอออ้าวอ้าว จิตตาเอาเธอก็อยู่ตรงนี้เหรอ เอ้าแล้วใครโดนไล่อยู่อุ๊ยมันมาตีตัวโลกภาพถ่ายฉันโลกภาพถ่ายฉันอยู่ตรงกลาง map เดี๋ยวเราว่าโลกภาพถ่ายมันใกล้หมดแล้วเราวิ่งแบบไปขอบ map สุดๆเลยเนาะ โอเคจะได้วิ่งมาเท่านี้จริงๆนะโอเคอ้ายจิตวิทยาเธอมาฮิวฉันหน่อย กรี๊ดนางเกดเธอวิ่งไปทางนั้นทำไมอ้ายผีมา อุ้ยดีนะมันไม่เห็นเรามันไปได้นางเก๋แล้วแล้วเหมือนว่านางเก๋รอบนี้คือตุยเย่วาตานาเบะไอโกะแล้วนะ บ๊ายบายนะเก๋ โชคดี <laughs> เรายังไม่ตายเลยใจเย็นๆ <laughs> เออเอาตายแล้วว่า พูดไม่ทันขาดคำเลย อุ๊ปส์ ทำไมฉันพูดแบบนี้มันเป็นความจริงวะทำไมฉันไม่พูดทำไมแบบที่ฉันพูดแบบนี้ตอนสุ่มฉันสุ่มไม่ได้ของดีเลย นางตุยไปแล้วนะเหมือนผีจะไม่เห็นเราด้วยเนาะตอนนี้เราก็เหลือรูปแค่รูปเดียวเอง จะไปใช้ได้บ้างวะ น่าจะช่วยจูกได้อยู่แหละ โอเคถ้าผีไปไล่คนเฝ้าสุสานนี่คือซวยอยู่นะเพราะว่านางเลือดเจ็บครึ่งนึงเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาปั่นไฟกันต่อเครื่องนี้ให้มันเสร็จเลยนะ เหมือนจิตวิทยาเนี่ยจะอยากเจ็บแทนหรือเปล่าเอ้าไม่อยากเจ็บแทนเหรอโอเค เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้กันให้เสร็จเลยนะโจเซฟเนี่ยเวลาเจอโจเซฟทุกคนพยายามปั่นด้วยกันเยอะๆนะเพราะว่าถ้าเราปั่นด้วยกันเนี่ยเครื่องมันจะได้เสร็จเร็วเนาะก่อนโลกภาพถ่ายมันปิดนะ โอเคเหลือเครื่องเดียวแล้ว สู้ๆทุกคน เรากำลังจะชัยชนะแล้วตอนนี้เหลือ3คนนะเธอมาดูกันว่า3คนเราเนี่ยจะรอดกันไหมนะถ้ารอดก็คือปังมากเอาผีว้ายนางแล้วคนเฝ้าสุสานอยู่ Oh my gosh คนเฝ้าสุสานล้มเลยอะ โอ้ยแบบนี้คือแบบ it's so bad เราจะต้องพลิกเกมมาให้ได้เลยเธอ ผีจะมาทางนี้ด้วยนางจะมาตีฉันเหรอนางเอามาโซนเครื่องแน่นอนเลย ยังไงแก ฉันก็ช่วยเพื่อนได้อยาก รายมากนะนางโจเซฟคนนี้ โดนด้วย OMG เดี๋ยวเราวิ่งมาช่วยเพื่อนกันก่อนนะ โอเคเพื่อนไปเดี๋ยวเราวางรูปให้อ่ะอ้าวทุกคนเมื่อกี้เราบอกว่ารูปเราเหลือรูปเดียวที่จริงรูปเราเหลือ2รูปนะเมื่อกี้ <laughs> ดูผิดนะมันเห็นแค่รูปเดียวเนาะเราก็นึกว่าเหลือรูปเดียวโจเซฟเขาเอา blink มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราวาดรูปกันต่อเลยดีกว่านางนักจิตวิทยามาปั่นตรงนี้ด้วยนะแล้วผีมาเดินตรงนี้เหมือนนางจะหาคนเฝ้าสุสานไม่ทันนะไม่เจอไม่ทันอะไรหรอไม่เจอ ไปแล้วนางไปแล้วเครื่องเตรียมยังอ่ะเหมือนนางบอกว่า97นะน่าจะยังไม่เตรียมแหละอ้าว กรีดวางรูปไปก่อน แก ฉันแตะเครื่องนี้เดียวคือเครื่องจุดแล้วว่าเมื่อกี้ฉันเห็นนางส่งบอกว่า97ฉันก็นึกว่าเหลือ 3% ฉันก็แบบแต่นิดนึงสุดท้ายจุดเลยนะดีนะผีไม่ได้ระยะประชิดกับ นางนักจิตวิทยา โอ้โห โอ้ my god เพื่อนน่าจะรอดอยู่นะ คนเฝ้าสุสานเปิดได้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นปืนนะ ฉันจำไม่ผิดนางเปิดได้ปืนเลยนะ แกเลิศมาก เดี๋ยวเราวิ่งมาประตูนี้ฉันได้ยินเสียงผี warp นาง warp ไปด้านหน้านะ จริงด้วย โอเค เดี๋ยวเราหนีไปอีกประตูหนึ่งก่อนเลยนะอีผีนี่น่ากลัวมาก แล้วทำไมเหมือนนางวิ่งเร็วมากเลยนะแก หัวใจฉันเต้นแรงมาก ไม่เพื่อนๆช่วยฉันหน่อย เหมือนคนเฝ้าสุสานจะมาช่วยเรานะ เดี๋ยวเรา sprint ไม้กันเลยดีกว่า อ้าว เพื่อนช่วยฉันหน่อย กรีซนางมีปืนปะนางมีปืนจริงด้วยนะ เมื่อกี้นางยิงเนาะ หน้าสั่นไปเลยสิตานี้รอดสีสวยเย้ ส่งจุ๊บให้ทุกคน ว้าว รอดเฉยเลยทุกคน สามัคคีกันมากทีมนี้ เลิศเลิศ10 เต็ม 10ไม่หัก เป็นยังไงบ้างเธอกับการเล่นเครื่องประดับของน้องเอ็ดการ์ที่ปรับใหม่ของฉันหวังว่าทุกคนจะชอบนะ ตอนนี้ฉันไปเล่นในเกมเนี่ยมันก็อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะเพราะว่า <laughs> ฉันวางปุ๊บผีมันก็มาดูเลยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ส่วนใครที่อยากจะ donate ผ่านทาง Truemoney Wallet ก็สามารถ donate ผ่านทางเบอร์ 0932624038 เลยจ้า ก็เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย วันนี้มี stream นะ